สามครับ
ครับหนึ่งครับหนึ่งครับรอรอครับ เอาวะ แมนซี่ฟอร์มไม่ดีแต่ยาฟอร์มดีเว้ย
อยู่เลยครับพี่รัก
อ่ะยาครับวันนี้ครับสำเร็จครับกับการเป็นแชมป์โลกสมัยที่สองร้อยแปดปอนด์ด้วยเป็นไงบ้างวันนี้
ก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นเยอะครับทั้งแรงกดดันก่อนชกแล้วก็แรงกดดันบนเวทีครับก็ทำได้ถูกหลายๆคำครับ
ครับสี่ยกแรกเป็นไงครับขึ้นขึ้นขึ้นเวทีเป็นไงบ้างสี่ยกแรก
ก็เราก็รู้สึกมั่นใจครับ มั่นใจ มั่นใจว่าเราเราเอาอยู่ครับ
แล้วมีมีมีบางช่วงครับยกหกยกเจ็ดนี่รับค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็เขาก็มาแรงด้วย
ครับแล้วก็เราเราก็ลูกเกมต่อยตามเกมเราครับ คอยดักโต้ดักเก็บไปเรื่อยๆครับ
ครับ พลังหมัดเขาเป็นไงบ้างครับ
ก็พลังหมัดเขาได้ตลอดครับเขาต่อยเราได้เรื่อยๆครับ เราก็ดักโต้มันแม่นครับ
วันนี้อะไรคือที่ทำให้เราชนะได้ทั้งอาจจะต่อยในบ้านด้วยอะไรด้วยครับแล้วคืออะไร
ก็สมาธิครับสมาธิแล้วก็ เสียงแรงเชียร์จากที่มุมแล้วก็ทางบ้านครับผม
ท้ายๆครับมีเสียงโห่จากคนไทยบางกลุ่มด้วยเรามองว่าไงบ้าง
ก็ ไม่เราก็มองมองในรูปเกมของเราครับ
ครับ กี่ยกครับยามั่นใจว่าเอ้ยเราได้คุมอยู่เอาอยู่แล้วคือยืนยืนได้
ก็ แปดยกครับผม รู้สึกว่าแปดยกคะแนนเราจะเปรียบแล้วว่า ว่าสี่ยกนี้เราอยู่แน่ครับ
ถามอีกประเด็นครับจากร้อยห้ามาร้อยแปด ครับเป็นไงครับ
ก็สบายขึ้นเยอะครับ ก็จะมีพลังหมัดแล้วก็การยืนระยะดีขึ้นครับ
ถ้าร้อยถ้าร้อยห้ามองถ้าโดนไปชุดๆเงี้ยมองไหม
ไม่น่าจะยืนครับ
อ่านะ
เราไม่น่าจะทนได้
ช่วงช่วงช่วงที่หมดยกสิบสองเนี่ยเรามั่นใจขนาดไหน
ก็ห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบห้าสิบ
เพราะว่าเราเราก็โดนเราก็โดนเยอะเหมือนกัน
ก็ก็คือก็โดนช่วงประมาณยกสิบสิบเอ็ดสองเราค่อนข้างที่จะโดนเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ประคองประคองเกมได้
ใช่ครับเพราะว่า ครับเพราะเพราะว่าเขาเร่งให้ผ่านเรา
ครับเพราะว่าที่น้องก็ถามถามถึงว่าหมดยกที่สองเนี่ยคู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็พอคะแนนออกมาเขาเขาเขาแพ้เรานะค่อนข้างที่จะไม่พอใจกับกับกับผลการตัดสินของกรรมการเท่าไหร่
ก็อยู่ที่ท่านกรรมการครับผมเราก็ไม่ได้อะไรครับ
อืม ครับผมครับผม อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้สามสิบสามครับ
สามสิบสามสามสิบสามเนี่ยคิดว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันแชมป์ไปยังไงบ้างครับ
เราก็ป้องกันให้นานที่สุดครับผมก็รักษาร่างกายไปเรื่อยๆครับ
หลังจากนี้ครับยางคือพักผ่อนจะไปไหนไปกับครอบครัวไปไหนบ้างไงบ้างครับ
ก็มีไป
เทศกาลปีใหม่พอดี
มีไปเข้าดาวที่บางแสนครับ
ถ้าเราไม่ได้แชมป์มันอาจจะไม่ได้รับรับเรื่องอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือว่าไง
ครับก็เที่ยวสนุกขึ้น
ปัญญามีก่อนชกมีบนมีอะไรไว้หลายที่ไหม
ก็มี บนกับป่าพระเจ้าตากแล้วก็ศาลที่หน้าเวที
อ่า อ๋อแต่วันนี้ทำสำเร็จแล้วนะ
ครับ
วันนี้อ่ะสุดท้ายนี้เรา เป็นถือว่าเป็นของขวัญให้กับคนไทยทั่วทั้งประเทศเพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวที่ได้เข็มขัดแชมป์โลก กลับมาอยู่ที่เมืองไทยมีอะไรอยากจะบอกแฟนมวยชาวไทยไหมจะปีใหม่แล้วอ๋อ
ก็ ขอมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทยครับผมเพราะว่าประเทศไทยก็ไร้แชมป์โลกมาเดือนเดือนกว่าๆเดือน
อืม
ก็
ครับผม
ทำกลับให้ทำกลับมามีแชมป์โลกให้เป็นของขวัญคนไทยครับ
อ่ะสุดท้ายนี่หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยจะต้องป้องกันแชมป์เรา อยากจะป้องกันในประเทศหรือว่าอยากจะออกไปต่างประเทศครับ
ก็ ประเทศสักครั้งสองครั้งก็ไปว่ากันต่างประเทศก็ได้ครับ
คู่ต่อสู้เขายังคาใจอยู่เนี่ยเราพร้อมที่จะให้ที่จะให้เขา ให้เขารีแมตช์หรือว่าให้เขา อ่าแก้มือไหม
ก็พร้อมครับพร้อมเสมอ
พร้อมเสมอนะเอาละครับผม
ครับผม
อ่ะ โอเคขอบคุณมากนะ ยินดีด้วย